อ่ะโจทย์ข้อถัดไปเป็นห้าสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวดูว่าอาจจะทำห้าสิบเจ็ดแล้วก็เซงเกลอีกสักข้อหนึ่ง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยว ขอถ่ายรูป บันทึกการเข้าเรียนสักหน่อย แป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวทำไมมันเห็นหน้าผมคนเดียวอะเนี่ย เดี๋ยวนะ Switch to gallery gallery อ่ะ เดี๋ยวนะเปลี่ยนชื่อเป็นรหัสหรือยังเนี่ย เปลี่ยนชื่อเป็นรหัสนักศึกษากับ กับรหัสนักศึกษาตามตามด้วยชื่อตัวหน่อยสิครับ เดี๋ยวบันทึกภาพมันจะได้มีรหัสไว้ด้วย เปิดกล้องโชว์หน้าหน่อยนะครับ มีใครอยู่ในจังหวะที่ไม่ไม่ควรโชว์หน้าก็ไม่ต้องโชว์ก็ได้นะครับ โชว์หน้ากันนิดนึงจะได้รู้ว่ายังไม่หลับ เอาข้าวมานั่งกินด้วยป่ะครับเนี่ย พอดีงานผมเยอะไปหน่อยนะเลยต้องขอเลื่อนเวลามาเป็นช่วงนี้นะครับ เอ่อโอเค เอาแล้วนะครับจะถ่ายรูปนะครับ เตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวนะจอที่สองนะครับสักครู่นะครับ อ่ะเตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสาม อ้าวไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ โอเค อ่ะเรียบร้อย ไปข้อถัดไปกันนะครับ ข้อถัดไปเนี่ยเป็นห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวนะ แชร์ โอเค ข้อถัดไปเป็นห้าสิบเจ็ดนะครับ อ๋อแปลว่ากลุ่มนี้นี่ผมเลือกไอ้นี่แหละเลือกเมื่อกี้ผมเลือกก๊าซอุดมคติมาสองข้อนี่คราวนี้กลับไปเป็นสาร ไอ้นี่ละเป็นฟลูอิดอีกละ โอเค ก็ โจทย์เรามันบอกว่า เป็น vessel นะครับ vessel คือภาชนะใช่ไหมเป็น vessel ที่ seal นะครับ ก็แปลว่าพอเห็นคำว่า seal นี่ก็คือ เอ่อไม่มีมวลเข้ามวลออกนะครับ พอไม่มีมวลวิ่งเข้าวิ่งออกจากภาชนะนี้ก็แปลว่าเป็นระบบปิด โอเคไหมครับ เอ่อ rigid rigid คือวัฏอะไรนะ วัสดุแข็งเกร็งใช่ไหมก็คือปริมาตร คงที่ แค่สองคำนี้มาแล้วนะ มวลคงที่ปริมาตรคงที่ เพราะฉะนั้นปริมาตรจำเพาะก็คงที่นะครับ อ่ะมีปริมาตรสองลูกบาศก์เมตรนะครับ บรรจุ ของผสมอิ่มตัวนะครับ ระหว่างของเหลวกับ I อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ นะครับ ที่อุณหภูมิ สิบ องศาเซลเซียสนะครับ เสร็จปุ๊บเอาไป heat ครับ เอาไปให้ความร้อนจนกระทั่งมีอุณหภูมิเป็น ห้าสิบ องศานะครับ แล้ว กลายเป็นว่า liquid phase disappear ก็คือ เอ่อก็ต้องตีความโจทย์ให้ออกอะว่า เริ่มต้นอะมันเป็นของผสมใช่ไหมเนี่ยมันเป็นของผสมใช่ไหม แต่ว่าพอ สภาวะที่สองเป็นห้าสิบองศาปุ๊บ คือคือมันร้อนขึ้นใช่ไหมร้อนขึ้นนี่เราก็เดาว่าสถานะมันน่าจะขยับจากของผสมที่มี ไอน้อยกลายเออเออมีไอน้อยกลายเป็นของผสมที่มีไอมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นไออิ่มตัวใช่ไหมแปลว่า จังหวะเนี้ย ที่บอกว่าอ๋อเป็นไอของเหลวหายไปหมดเลย ก็แปลว่าเป็นจังหวะที่มันเป็นไออิ่มตัวพอดีนะครับ เขาให้หาความดันนะณ อุณหภูมิห้าสิบนะครับ แล้วก็มวลเริ่มต้นของ liquid มวลเริ่มต้นของของเหลวตรงนี้นะครับ โอเค ไอ้คำว่าความดันณอุณหภูมิห้าสิบเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่าสภาวะที่สองนี่นะอุณหภูมิห้าสิบ แล้วของเหลวเนี่ยเพิ่งจะแบบ อันตรธานหายไปคือเป็นไออิ่มตัวพอดีเนี่ย เรารู้เลยนะว่าความดันที่ห้าสิบองศาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับคือเป็นความดันอิ่มตัวที่อุณหภูมิห้าสิบองศานั่นแหละนะครับ ส่วน initial mass เนี่ยอันนี้ต้องต้องคำนวณ นะครับเพราะว่าตอนแรกเขาให้ ปริมาตรมาให้อุณหภูมิมา จริงๆมันก็พอที่จะหามวลได้แล้วแหละแต่ว่า แต่ว่าข้อมูลมันยังไม่พอเพราะว่า เพราะว่ามันไม่รู้ว่าไอ้ mixture เนี่ยมันมีค่า x เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่า x อาจจะหาได้จากสภาวะที่สองซึ่งเรารู้ว่ามันเป็นอุณหภูมิห้าสิบ แล้วก็เป็นไออิ่มตัวล้วนๆอืม นึกออกไหม อ่าเดี๋ยวผมวาดเป็นรูปก่อนนะจะได้แบบเห็นชัดเจนว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ วาดเป็นถังสี่เหลี่ยมง่ายๆก็แล้วกันนะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ copy มานะครับ อ่ะ อันนี้เป็นสภาวะที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นสภาวะที่สองนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า vessel มีปริมาตรสองลูกบาศก์เมตรใช่ไหม V นี่สองลูกบาศก์เมตรนะครับ จากหนึ่งมาสองมีอะไรเชื่อมกันมั่ง V คงที่ใช่ไหมเพราะอะไรนะ เพราะคำว่า rigid ถูกไหมครับเพราะคำว่า
Rigid นะ
rigid นี่เอง แล้วก็ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะมวลคงที่ใช่ไหม เพราะคำว่า ซีลใช่ไหมซีลก็คือแบบอุดรูรั่วแบบสนิทอะไรเงี้ย แล้วสองตัวนี้นะครับ นำไปสู่ V จำเพาะคงที่ด้วยใช่ไหมเพราะว่า V จำเพาะคือ V ส่วน M ใช่ไหมโอเคไหมครับ อ่าเราก็โน้ตเอาไว้แบบนี้นะครับ มีอะไรที่เขาให้เรามาอีกเป็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ สารเป็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ เริ่มต้นนะครับ ที หนึ่ง เนี่ยอยู่ที่สิบองศาเซลเซียส ตอนจบ ห้าสิบองศาเซลเซียส แล้วก็ระหว่างทางเนี่ย ให้ความร้อน นะครับ เอ่อเขาบอกว่า liquid phase disappear แปลว่า ตรงนี้เป็นไออิ่มตัว นะครับ liquid phase disappear เนี่ยนะครับ เขียนไว้ให้ดูด้วยก็แล้วกันนะปึ๊บ liquid phase disappear นะครับ อันนี้มันก็นำพามาหาตัวนี้ว่ามันก็เลยเป็นไออิ่มตัวนะครับ เขาให้หา pressure at fifty degree ก็คือ ให้หาว่า พี สอง เท่ากับเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือคำถามหนึ่งอัน initial mass of the liquid ให้หา M ส่วนที่เป็น liquid ณจุดที่หนึ่งนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ โอเคไหม อืม ทีนี้step การคำนวณนี่เราจะทำยังไงดีวะเนี่ย step การคำนวณผมไล่เป็นภาษาพูดก่อนนะ เออไล่ไล่ด้วยวาจาก่อนเดี๋ยวจะค่อยเขียนลงไปนะครับ ก็คือ ตรงนี้เรารู้ว่าเป็นอุณหภูมิห้าสิบนะเรารู้ว่าเป็นไออิ่มตัวนะครับ มัน มันแปลว่ามันเป็นสถานะอิ่มตัวอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไปเปิดตารางอิ่มตัวของ อาร์ หนึ่งสาม สี่ เอ เนี่ยที่อุณหภูมิห้าสิบองศาเนี่ยเราก็หยิบไอตัว ความดันอิ่มตัวที่เขียนอยู่ในตารางข้างๆกันนะมาตอบได้เลยอันนี้อันนี้จะตอบเลย นะครับแต่ว่า ตัวที่สองเนี่ยต้องไล่กระบวนการคิดนิดนึงก่อน เรารู้ว่า เรารู้ว่า ปริมาตรจำเพาะมันคงที่นะ โอเคไหมครับมวลคงที่ปริมาตรคงที่ปริมาตรจำเพาะคงที่ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะเป็นคีย์เหมือนกันก็คือณตรงนี้มันเป็นณจังหวะที่สองนะครับจังหวะสุดท้ายนะห้าสิบองศาไออิ่มตัวนะครับแปลว่าปริมาตรจำเพาะมันนะก็คือ วี จี ใช่ไหมล่ะที่ห้าสิบองศานึกออกไหมครับ เพราะมันเป็นไออิ่มตัวเพราะฉะนั้นเราจะรู้ค่า พอเรารู้ค่าเสร็จปุ๊บ เราถอยกลับมาหา วี หนึ่ง ได้ โอเคไหมครับซึ่ง วี หนึ่ง มันเป็นของผสมใช่ไหม เรารู้มวลไหมเนี่ย
รู้แค่ว่าคงที่ฮะ
เฮ้ยหาได้เหมือนกันนะมวลน่ะ ตรงเนี้ย เอ่อ ปริมาตรถังอ่ะมันสองสองลูกบาศก์เมตรใช่ไหม คงที่อยู่ละ เออแล้วตรงเนี้ยเรารู้ปริมาตรจำเพาะตรงจังหวะสุดท้ายเรารู้ปริมาตรจำเพาะ ถ้าเราเอาปริมาตรถังสองลูกบาศก์เมตร ตั้ง เนาะแล้วหารด้วย วี สองอ่ะ ใช่ไหมมันก็จะออกมาเป็นมวลใช่ไหมฮะก็คือเราจะรู้ว่ามวลในถังนี่มีค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เราย้อนกลับไปที่สภาวะเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ถ้าเรารู้มวลนะครับ เรารู้ V มันจะรู้ปริมาตรจำเพาะ แล้วพอเรารู้ว่าเป็นปริมาตรจำเพาะเท่าไหร่ที่อุณหภูมิสิบองศานะ มันก็จะหาค่า x ได้นะครับมันจะหาค่า x ได้นะครับ พอเรารู้ค่า x ปุ๊บเราจะรู้ว่า มวลของส่วนที่เป็น I มีเท่าไหร่มวลของส่วนที่เป็นของเหลวมีเท่าไหร่ โอเคไหมแล้วมันก็จะตอบได้นะครับ โอเคไหมโอเคไหม อ่ะเพราะฉะนั้นผมเรียบเรียงความคิด วางลงไปก่อนนะ ผมเรียบเรียงความคิดวางลงไปก่อนนะ เขียนโจทย์แต่ละข้อนี่ผมเขียนหัวข้อการทำไม่ทับไม่ตรงกันสักอันเลยว่ะ step การคิดก็คือ ประการแรกทำยังไงก่อนนะ เอ่อ รู้ พี สอง ได้ทันทีนะครับ เพราะ รู้ว่าเป็น ไออิ่มตัวนะครับ ที่ T ห้าสิบองศานะครับ เพราะเพราะว่าเพราะฉะนั้น พี สอง คือ P อิ่มตัว ที่ ห้าสิบองศาโอเคไหมเนี่ยจะจบไปเลยนะครับ จบไปละอันหนึ่งแล้วก็ ถ้าเราจะหา ถ้าเราจะหา อะไรนะ จะหามวลใช่ไหมอ่ะ ผมจะหามวลก่อนนะหามวล หามวล M นะครับจากสภาวะที่สองเนาะ หายังไงล่ะก็ V ยังไงมันก็คงที่ใช่ไหม M มันเท่ากับ V เต็มๆใช่ไหมครับหารด้วย V สองใช่ไหมซึ่ง V สองคืออะไรนะ V สองคืออ๋อเขียนซ้ำทำไมเนี่ย V สองก็คือ V G ที่ ห้าสิบองศาเซลเซียส โอเคไหมครับตามทันไหมตรงนี้ พอหามวลได้เสร็จปุ๊บเอาไปทำอะไรต่อนะ กลับไปที่ สภาวะ ที่หนึ่งนะครับ โดย หา วี หนึ่ง นะครับ เอ๊ะ วี หนึ่ง มันก็ต้องเท่าเดิมดิใช่ปะ เดี๋ยวนะผมกำลังคิดว่ามันคำมันคิดอะไรที่มัน เยอะไปเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เรารู้ปริมาตรถัง รู้มวลแล้ว อ๋อโอเคก็ก็ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยเอา วี หนึ่ง เท่ากับ เอ่อ วี สอง นั่นแหละนะครับ มีค่าเท่ากันแล้วก็ จาก ปริมาตรจำเพาะของของผสมนะครับ ก็คือ V เท่ากับ วี เอฟ บวก X วี เอฟ จี เนี่ยนะ อืม ตัวค่า อะไรนะค่า V วี หนึ่ง ใช่ไหมของเราเป็นเป็น วี หนึ่ง ใช่ป่ะ ค่า วี หนึ่ง เนี่ยเราจะรู้ค่าใช่ไหมครับตัวเนี้ย ตัวเนี้ยรู้ค่านะครับ แล้วก็ วี เอฟ กับ วี เอฟ จี เนี่ย มันเป็นสภาวะอะไรนะสิบองศาใช่ไหมครับ ก็จะรู้ค่าเปิดตารางได้มันเป็นของผสมอิ่มตัวใช่ไหมล่ะเราก็เปิดตารางอิ่มตัวเปิดค่า วี เอฟ วี เอฟ จี ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะหาตัวนี้ได้ วี หนึ่ง ไอ้ เอ็กซ์ หนึ่ง ได้นะครับ จะหาค่าของ เอ็กซ์ หนึ่ง ได้ แล้วจะ รู้ เอ็ม จี ณ จังหวะที่หนึ่งและ เอ็ม เอฟ หนึ่ง ได้ นะสเต็ปการคิดเราเขียนลงไปให้อย่างนี้เรียบร้อยนะครับถัดไปก็แค่ลงมือทำนะครับ